พาชมรถตู้ไฟฟ้าหรูกับ zeekr 009 6 ที่นั่งแบบ VIP รถที่ใครหลายคนได้มาเห็นก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีความหรูหราอย่างมาก โดยคันนี้จัดอยู่ในกลุ่มของ MPV ที่ทาง Zeekr บริษัทแม่ ลงมาทำตลาดเองในประเทศไทย สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม Sustainable Experience Architecture 1 หรือที่เรียกย่อๆว่า SEA1 ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานของรถในเครือ Geely รองรับแรงกระแทกด้านข้าง ด้วยอลูมิเนียมหนา 133 มิลลิเมตร ปกป้องถึง 720 องศา พร้อมถุงลมนิรภัยภายในแบบม่านกว่า 70 ลิตร ปกป้องรอบด้านมั่นใจได้หากถูกชน ณ วันที่ถ่ายทำคลิปนี้ คันนี้ยังไม่มีแผนประกอบไทย แต่นำเข้าทั้งคันจากประเทศจีน ได้รับการยกเว้นภาษีตามมาตรการ EV 3.5 ทำให้ตั้งราคาได้ถูกกว่า segment เดียวกันในตลาดอย่าง Toyota Alphard หรือที่ใครหลายคนเรียกว่า Alphard นั่นเองครับ โดยคันนี้วางราคาจำหน่ายมาที่ 3.099 ล้านบาท ตัวรถมีมิติที่ยาวกว่ากว้างกว่า Alphard เล็กน้อย แต่จะมีความสูงที่น้อยกว่า โดยมีความยาวอยู่ที่ 5,209 มิลลิเมตร กว้าง 2,024 มิลลิเมตร สูง 1,812 มิลลิเมตร ความยาวฐานล้อหรือว่า Wheelbase อยู่ที่ 3,205 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดใต้ท้องรถ Ground Clearance 142 มิลลิเมตร หรือ 14.2 เซนติเมตรครับ ด้านใต้ท้องรถมีแผ่นปิดอย่างดี กันเศษหินกรวดมากระแทกได้สบายๆ โดยให้ช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกนกคู่ Double Wishbone ด้านหลังเป็นแบบอิสระ Multi-Link พร้อม Air Suspension แบบคู่ ทำให้ปรับระดับความสูงของรถได้ นับเป็นช่วงล่างระดับเทพ ให้การขับขี่ที่นุ่มนวล ปรับ character ของรถให้เหมาะสมกับสถานการณ์ได้ โดยเฉพาะเวลาเข้าโค้ง ยังไม่พอ ยังให้ CCD Electromagnetic Vibration Reduction System หรือระบบช่วยลดแรงสะเทือนที่จะเข้าสู่ห้องโดยสารมาด้วย ขณะที่ให้ระบบเบรกเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนทั้ง 4 ล้อเลย พ่วงมาด้วย CST Braking System ทำให้มีการเคลมระยะเบรกจาก 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปถึงจุดหยุดนิ่งที่ระยะ 36.9 เมตร นับว่าสั้นกับบอดี้รถแบบนี้นะครับ สำหรับขุมพลังในการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchronous Motor 2 ตัว วางหน้าหลัง เพื่อขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive ทำงานทั้ง 4 ล้อ ลุยถนนเปียกลื่นได้สบายๆ ให้พละกำลังสูงสุด 450 กิโลวัตต์ หรือ 603 แรงม้า ใช่ครับ รถตู้ 600 กว่าแรงม้า ครับคุณผู้ชม แรงบิด 693 นิวตันเมตร สูงกว่ากระบะ High Performance หลายค่าย สมรรถนะเรียกว่าพร้อมแปลงร่างเป็นรถซิ่งเมื่อจำเป็น แต่คนนั่งหลังอาจจะเวียนหัวได้ สัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศอยู่ที่ 0.27 โดยเคลม 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน 4.5 วินาที แน่นอนว่ากินไฟจุกแน่นอน จึงพ่วงด้วยแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 116 กิโลวัตต์อาวเป็นแบตลิเธียมไอออนชนิด NMC ซึ่งมีคุณสมบัติอัดประจุได้มาก มีความหนาแน่นของพลังงานสูง ในขณะที่ให้น้ำหนักเบา ราคาแบตแบบนี้ไม่ธรรมดาเช่นกัน เป็นแบตของ CATL ผู้ผลิตแบตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดของโลก ให้ระยะวิ่งต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ไกลถึง 582 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP หรือ 495 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน EPA ตัวรถมีนวัตกรรมการชาร์จแบบ 400 โวลต์ สามารถชาร์จ AC สูงสุด 11 กิโลวัตต์ ชาร์จเต็มใน 11 ชั่วโมง และกระแสตรง DC สูงสุด 310 กิโลวัตต์ เคลมการชาร์จกระแสตรง DC ที่ 310 กิโลวัตต์ จาก 10-80% ไว้ที่ 11.5 นาที หรือใน 11.5 นาทีนี้จะได้ระยะวิ่งอยู่ที่ 465.6 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP เลยทีเดียว ย้ำว่าถ้าได้กำลังไฟตามนี้นะครับ ไฟ Daytime LED เป็นเอกลักษณ์ตามสไตล์ Zeekr ไฟเลี้ยวในโคมเดียวกัน ไฟหน้า LED อยู่ตรงแก้มข้าง ปรับระดับความสูงได้ เลี้ยวตามองศาพวงมาลัย รวมถึงเปิดปิดอัตโนมัติ ทำงานแบบ Adaptive Driving Beam และ Adaptive Front Lighting System ไฟตัดหมอกอยู่ด้านใต้ โลโก้สีเดียวกับตัวรถ กล้องหน้าอยู่ตรงกระจังหน้า รอบคันภายนอกจะมีกล้องรวมแล้ว 11 ตัวนะครับ เป็นกล้องแบบ Megapixel HD Surround View Camera ประมวลผลด้วยชิป Qualcomm Snapdragon 8295 ซึ่งมีอยู่ใน Zeekr ทุกรุ่น รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ On the Air ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ และมีที่ฉีดล้างบริเวณก้านปัด ฝากระโปรงหน้าเป็นแบบโช้คผ่อนแรง มีช่องเก็บสัมภาระ ให้ห่วงลากจูงกับชุดซ่อมยางฉุกเฉินมาให้ มีแผ่นฉนวนกันความร้อน ระบบช่วยขับระดับ L2 หรือ Level 2 ที่เรียกว่า Zeekr AD ก็จะมี Lane Centering ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่ง รวมถึงมีระบบป้องกันการชนด้านหน้า CMSF ระบบเตือนการชนจากด้านหลัง CMSR ระบบเตือนป้ายจำกัดความเร็ว ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา Blind Spot ระบบช่วยเตือนการเปิดประตู ระบบช่วยเตือนความเมื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ตัวล้อนะครับจัดยาง Michelin Pilot Sport EV ยางจัดเต็ม สเปคยาง 265/45 R20 รองรับแรงบิดและแรงม้ามหาศาล ยางหน้าหลังเท่ากันนะครับ สเปคเดียวกัน ลายล้ออลลอยหรูหรามาก มี Zeekr ตรงกลาง ซุ้มล้อสีเดียวกับตัวรถ มีเซ็นเซอร์ตรงซุ้มล้อมาด้วย ถัดจากซุ้มล้อมาเป็นกล้อง ทำงานในส่วนของกล้องรอบคันนะครับ ด้านข้างที่จับบานประตูหน้าเปิดและปิดแบบ soft close ประตูด้านข้างเป็นแบบสไลด์ไฟฟ้าให้มาทางด้านซ้ายและด้านขวา กระจกมองข้างมีกล้อง 2 ตัว พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ทั้งยังมีระบบไล่ฝ้า ระบบจดจำตำแหน่ง และการปรับองศาลงเมื่อเข้าเกียร์ถอย ฝาชาร์จจะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถ เปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ กระจกหน้าต่างด้านข้าง เปิดได้แบบอัตโนมัติทั้ง 4 บาน มีระบบป้องกันการหนีบ พร้อมม่านปิดทึบสำหรับผู้โดยสารแถว 2 และแถว 3 ด้านท้ายครับ ไฟท้าย LED พาดยาวตามสไตล์รถสมัยใหม่ มีคำว่า Zeekr แบบ 3 มิติ ไฟเบรกดวงใหญ่เห็นชัดเจนแน่นอน สัญลักษณ์ 009 เป็นงานโครเมียม ฝาท้ายไฟฟ้ามีระบบปรับความสูงและจดจำตำแหน่งฝาท้ายได้ พื้นที่สัมภาระท้ายนะครับ สามารถพับเบาะแถว 3 ได้แบบ 50-50 ดึงเชือกแล้วพับลงไป เบาะแถว 3 สามารถปรับเอนได้หลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระนะครับ มี power outlet socket 12 โวลต์ 180 วัตต์ ลำโพงยามาฮ่าด้านท้าย และที่แขวนถุงหรือภาชนะ รองรับน้ำหนัก 3 กิโลกรัม ห้องสัมภาระท้ายยังกรุวัสดุซับเสียงอย่างดีมาด้วย ด้านใต้พื้นที่สัมภาระท้ายมีไฟทับทิมสะท้อนแสงมาให้ ภายในมีให้เลือก 3 สีเช่นกัน ทั้ง Stone Black Stone Grey and Polar White และสี Midnight Blue and Polar White ครับ ตัวเบาะจะถูกแบ่งออกเป็นเบาะ 3 แถวนะครับ โดยแถวที่หรูหราที่สุดจะอยู่เบาะแถว 2 หรือที่เขาเรียกว่า Sofaro First Class Seats เป็นหนัง Nappa ผสมไมโครไฟเบอร์สังเคราะห์จาก Ultra Suede เกรดพรีเมียม เพื่อให้ทนต่อคราบสกปรก พื้นที่ใช้สอยรวม 7.4 ตารางเมตร ให้หลังคากระจกทั้งโซนด้านหน้า และด้านหลัง พร้อมกับม่านบังแดดตกแต่ง Ambient Light เสริมสร้างบรรยากาศนะครับ เบาะแถว 3 แบบพนักพิงหลัง ปรับเอนโดยดึงเชือกด้านข้างเบาะ เอนราบลงไปได้เพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระ แอร์แถว 3 และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างปุ่ม Voice Command ก็มีมาให้ครับ USB Type C ตำแหน่งเบาะแถว 3 ครับ รวมถึงมีปุ่มปรับเลื่อนตำแหน่งของเบาะแถว 2 ให้เลื่อนไปข้างหน้าหรือเลื่อนมาข้างหลังก็ได้ครับ เพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นลงรถ เบาะแถว 2 ปรับไฟฟ้าและตัวจดจำตำแหน่ง มีฟังก์ชันนวดไฟฟ้า ฟังก์ชันระบายอากาศ ฟังก์ชันเบาะอุ่น และ Eames Lounge Chair Mode หรือปรับเอนแบบสุนทรี แอร์แถว 2 และอุปกรณ์อำนวยความสะดวก มีโต๊ะแบบพับเก็บได้ ซ่อนอยู่ใต้ที่วางแขน กางออกมาได้แบบนี้ ไม่ใช้ก็พับเก็บได้ง่ายๆ มีช่องวางแก้วมาให้ บางคนมีลูกนะครับ ก็เอาไว้ใส่ดินสอสีไม้ สำหรับจิตรกรตัวน้อยที่ชอบระบายสีได้นะครับ
นี่คือเลื่อนนะครับ เลื่อนพนักพิงแขนนะ
ตรงกลางจะมีทีวีจอสัมผัส โดยเป็นจอ 3K OLED Roof Screen ขนาด 17 นิ้ว พร้อมรีโมทในตัวนะครับ ตัวรีโมทหน้าตาประมาณนี้นะครับ กดปุ่มด้านบนเพื่อเรียกใช้จอ หรือกดจากรีโมทก็ได้เช่นเดียวกัน มี YouTube TikTok แผนที่ Media และแอป Lab สำหรับติดตั้งแอปเพิ่มเติมหากต้องการ ทำงานคู่กับลำโพง Yamaha รอบคัน 30 ตัว พร้อมเปลี่ยนพื้นที่ให้ความบันเทิงอย่างสูงที่สุด ได้ในทุกที่ตลอดการเดินทาง
เบาะมันจะปรับไปเลยนะครับ อันนี้ตัวเบาะออโตมานตั้งได้จากบนจอเลย
ตู้เย็นจุของได้ 8.6 ลิตร มีทั้งระบบทำความเย็นและระบบอุ่นร้อนแบบเตาอบด้วยนะครับ Comfortable Seat และฟังก์ชันปรับเลื่อน ปรับเอน และนวดของตัวเบาะ
ฉันมาแล้ว
แผงประตูมีนาฬิกาแบบดิจิตอลที่เรียกว่า Smart Door Panel สุดสวย และปุ่มปรับเบาะแบบคูลๆมาให้
แล้วก็มีปุ่ม AC AC นี่คือตัวแอร์ พอกดไปปุ๊บก็จะเป็นตัวแอร์ก็จะทำงานนะครับ มีฟังก์ชันอะไรบ้าง มีฟังก์ชันMax ทำความเย็นอย่างรวดเร็ว นะครับ อันนี้อะไรไม่รู้อะ มีเป่าแอร์จากข้างใต้ด้วยเหรอ เราเลือกพัดลมแอร์ได้นะครับ แล้วก็มี Eco นะครับ เพื่อประหยัด นะ ช่องระบายอากาศเพดาน ขวาซ้ายตั้งค่าได้หมดเลยนะครับ มันแยกอิสระซ้ายขวาได้ด้วย โอ้โหเลือกแรงลมแอร์ได้นะ ปิดแอร์ฝั่งขวา ปิดแอร์ฝั่งซ้าย ตั้งได้หมดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ปุ่มนี้ ปุ่มกลมๆเนี่ย ก็คือ เข้าสู่ Spotify เหรอ ถ้าผมกดอีกรอบนึง Spotify ก็จะเป็นเลือก ปุ่มที่กำหนดเองตรงนี้ มันตั้งได้แค่ online media แล้วก็ที่นั่งชั้นธุรกิจมี 2 อัน ถ้าตั้งเป็นที่นั่งธุรกิจ แล้วสมมุติว่า ก็จะเป็น ตั้งนะครับ ซึ่งฟังก์ชันที่อยู่บนเบาะเนี่ย มันทำงานอยู่แล้วนะ ฟังก์ชันตรงนี้มันทำงานของมันอยู่แล้ว ตรงนี้เนาะ กด2ครั้งปะ กด2ครั้ง โอเค นะครับ ปุ่ม Home ก็เป็นที่จอนะครับ เหมือนเดิม นี่คือตัวรีโมท อีกด้านก็ไม่มีอะไร น่าจะต้องถอดเปลี่ยนแบตเหมือนเดิมนะครับ ก็ปิดจอ กดปิดก็เอาจอเก็บ นะครับ อันนี้คือตัวจอทั้งหมด นะครับ ของฟังก์ชันจอ ใช้งานคู่กับรีโมท
การเปิดประตูภายในของเบาะแถว 2 นะครับ ทำได้ดังนี้
แต่ว่าถ้าจะเปิดประตูก็ ตรงนี้ก็ได้ กดอย่างนี้เลย นะครับ ประตูไฟฟ้าเลื่อน เดี๋ยวเราไปดูฝั่งตอนหน้ากันต่อครับ
เบาะผู้โดยสารตอนหน้าและฝั่งคนขับเป็นระบบปรับไฟฟ้า 12 ทิศทาง และตัวจดจำตำแหน่ง มีฟังก์ชันนวดไฟฟ้า ฟังก์ชันระบายอากาศ ฟังก์ชันเบาะอุ่น พวงมาลัยปรับน้ำหนักตามความเร็วของรถ หลังพวงมาลัยให้จอ AR HUD ขนาด 35.95 นิ้ว ไม่ต้องละสายตาจากถนน แล้วก็ให้เบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮมาให้ รวมทั้งมีโหมด One Pedal ด้วยครับ จอกลาง OLED CSD Screen ขนาด 15.05 นิ้ว ให้ภาพตัดโทนสว่างและคอนทราสต์สบายตา ด้วยเม็ดสีละเอียดถึง 1.07 พันล้านเฉดสี ซึ่งทางแบรนด์เคลมว่าละเอียดกว่าการรับรู้ของดวงตามนุษย์ เชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้ พาดูจอกันครับ
โอเค มาที่ตัวจอก่อนเลยนะครับ ขอเริ่มที่ปุ่ม Home ก่อน หน้าจอ Home เนี่ยมันจะเป็นตัวรถ มันจะเหมือนกับ Zeekr X นะครับ ก็คือพอเราหมุนไปมุมไหนปุ๊บ มันก็จะโชว์ฟีเจอร์ของตรงนั้นให้ อย่างนี้เปิดปิดฝาชาร์จนะครับ มันก็จะเปิดปิดฝาชาร์จให้ แบบเมื่อกี้นะครับ อันนี้พับกระจกมองข้างก็จะพับให้นะ นี่พับแล้วเรียบร้อยนะครับ กดอีกรอบ กลางให้นะครับ มีตัวประตูสไลด์ด้วย สั่งเปิดประตูสไลด์จากตรงนี้ได้นะครับ จากจอได้เลย ก็จะแสดงสถานะไฟกระพริบด้วย ซึ่งอันนี้เป็นตามนี้จริงๆ แต่ไม่แน่ใจว่าทำไมมัน detect ว่าข้างนอกฝนตก งงนะ <laughs> มีโหมดสัตว์เลี้ยงด้วย นี่ ดูแลสัตว์เลี้ยงนะเห็นปะ นี่ อันนี้ก็เข้าอยู่ในโหมดสัตว์เลี้ยงนะครับ คือหรูหรานะ
มีในส่วนของปรับระบบการสะเทือนนะครับตัวโช้ค
มีสูงมาก ปรับโช้คได้อะคุณผู้ชม เคยเห็นรถตู้ที่ไหนเขาปรับโช้คได้บ้างไหม โหมดล้างรถก็จะปิดหน้าตรงหน้าต่างอะไรให้หมดนะครับ แล้วก็ตั้งค่าแบบนี้ ถ้ากดเข้าไปก็จะเป็นเข้าสู่โหมดล้างรถนะ แล้วก็มีโหมดตั้งแคมป์ แนะนำให้มาลองเล่นเองนะพวกโหมดตรงนี้นะครับ กระจกมองข้างปรับได้จากพวงมาลัยนะครับ แล้วก็มี HUD ปรับความสูงของ HUD ได้ ก็ใช้ฝั่งขวาของพวงมาลัยในการปรับนะ แล้วก็ตัวพวงมาลัย เป่าลมออกจากเบาะโอเค ตัวนี้เปิดไฟ เปิดปิดไฟ Ambient Light นะครับคุณผู้ชม เปิดปิดไฟ Ambient Light แล้วตรงนี้จะเป็นตัว ประตูทั้งหมดฝาช่องชาร์จ เป็น shortcut นั่นเองนะ ปุ่ม shortcut ทางขวาเนี่ยตั้งได้นะ เนี่ยตรงเนี้ยตั้งได้หมดเลย กดตรงจุดตรงนี้ นะครับ แล้วก็มาตั้ง กดตรงนี้ค้าง ก็จะเป็นลากเอาเข้าเอาออกนะครับ ตัว shortcut ตามนี้เลยนะครับ เสร็จสมบูรณ์ ถ้าปัดลงมา ก็จะเป็น Quick Control นะครับ จะมีความสะดวกสบาย ประหยัดสปอร์ต หิมะกำหนดเอง หิมะเนี่ยเอาไว้ใช้เวลาแบบว่าวิ่งลุยโคลนหรือว่าลุยขี้เลนได้ด้วยนะ โหมดหิมะเนี่ย มันจะเป็นกึ่งๆแนวออฟโรดนั่นแหละ การลื่นไถล รูปแบบมืด รูปแบบสว่าง อัตโนมัติ อันนี้จะเป็นตัวจอตรงนี้ หน้าจอกลางปรับความสว่างได้นะครับ เปิดเป็นรูปแบบสว่างนั่นแหละเนาะ ความสว่างอัตโนมัติ ได้ อันนี้จอแผงหน้าปัดนะครับ ปรับความสว่างได้นะครับ ความสว่างอัตโนมัติ ตรงนี้ก็ปรับหน้าจอตรงนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวผมตั้งแบบ ให้จ้าๆนิดนึง ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเห็นไหมนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ห้องโดยสารคลายเครียดเพื่อสุขภาพ หมวดสัตว์เลี้ยง หมวดล้างรถตรงนี้เมื่อกี้นะ ปรับพัดนะฮะ ตั้งค่าทั้งหมดตรงนี้ มีศูนย์แจ้งเตือนด้วยนะ แบตเตอรี่ตามโปรดชาร์จให้ทันเวลา เราเล่นเยอะไปเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวเน เอาละทีนี้มาตรงเสียง เสียงก็จะมี การแพร่ภาพด้วยเสียง ระบบนำทาง เสียงการโทร แล้วก็เสียงมัลติมีเดีย ตรงนี้นะครับ เพลงก็จะเป็นมีให้เลือกรายการสถานีวิทยุนะ สามารถตั้งค่าเป็นรายการโปรดได้นะ โดยวิธีการตั้งค่าก็กดหัวใจนั่นแหละ มันก็จะไปอยู่ในรายการโปรดตรงนี้นะครับ สามารถตั้งค่าได้ FM DAB คำเตือนแจ้งเตือนประกาศจราจร ข้อมูลการขนส่งสาธารณะ ตั้งค่าได้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบวิทยุก็สามารถจิ้มตรงมุมซ้ายบนนะครับ จิ้มตรงมุมซ้ายบนก็จะเป็นเลือก มีเดียออนไลน์ได้นะครับ อันนี้เขาจะล็อกอินกับ Spotify ไว้ก็ปิด นะครับ นอกจากวิทยุสื่อออนไลน์แล้วก็จะมีบลูทูธนะครับ แล้วก็ USB นะครับ ซึ่งช่องเสียบ USB อยู่ตรงไหนวะ ไม่รู้เหมือนกัน USB เสียบตรงไหนอะ ฮะ ปึ๊บ เก็บอะไรได้ ลึกเท่าไหร่ เอานี้วาง กดแปะ เก็บของได้ประมาณนี้ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟ เก็บของได้ประมาณนี้ นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมี USB Type C ให้ 2 ตำแหน่งเอาไปชาร์จไฟนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบ USB นะครับ 60 วัตต์ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องชาร์จนะครับ อันนี้เป็น power outlet socket 12 โวลต์ ปึ๊บ ตรงนี้ นะครับ เอา USB มาเสียบตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ ครับสำหรับที่เก็บของตรงกลาง อันนี้ละลายฝ้าด้านหลัง ละลายฝ้าด้านหน้า ตัวเบาะก็จะมี
เปิดโหมดเบาะนวดนะครับ
เบาะเย็น นะกระตุ้นหลัง รีแลกซ์หลัง ยืดหลัง ไหลเวียนหลัง ซึ่งคนที่เป็นคนขับนะ สามารถจะตั้งค่าตรงนี้ได้หมดเลย ปรับได้ 3 ระดับด้วยนะครับ ก็จะเลือก คนนั่งซ้าย คนนั่งขวา หลังซ้าย หลังขวา นะครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีปรับอุ่นนะครับ ปรับเย็นกับปรับอุ่น เบาะเย็นได้ 3 ระดับเหมือนกัน กราฟิกสวยอ่ะ ผมบอกเลยว่ากราฟิกสวยมาก แล้วก็มีปรับร้อนนะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งได้ทั้ง 4 ตำแหน่งเลยนะครับ มีทั้งการระบายอากาศแล้วก็การนวด นะครับ อันนี้คือนวดนะ การปรับที่นั่งก็สามารถตั้งได้ นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะตั้งตัวที่นั่งได้นะครับ คนขับนะ คนนั่งข้างนะครับ ก็คือตำแหน่งที่ผมนั่งอยู่เนี่ย ปรับได้ 6 ทิศทาง 1 2 3 4 5 6 คนขับปรับได้ 1 2 3 4 5 6 เหมือนกัน ตรงนี้ปรับได้ 4 ทิศทาง เลื่อนเข้าเลื่อนออก เอนเข้าเอนลงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออก เอนเข้าเอนลงนะครับ สามารถจิ้มตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าสะดวก สามารถกดบันทึกได้นะครับ ตรงนี้เป็นภาษาจีนอยู่นะ ก็ต้องไปแก้หรือเปล่า จุดพักขาก็ตั้งได้นะครับ สังเกตว่าจะมีตัวออโตมานด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดไว้นะครับ ตรงนี้ เปิดออโตมานไว้ ออโตมานครับ ตรงนี้เป็นตัวแอร์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเหมือนกัน จะเป็นเบาะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทำให้ฝั่งคนขับกดนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวปรับ แสงทั้งหมดนะครับ ออกซ้ายออกขวาตั้งได้นะฮะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาของเบาะนะครับ ที่นั่งด้านขวาถูกเลื่อนนะครับ นี่จะเป็นการเล่นเบาะทั้งหมดนะครับ First Class ก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นตรงนี้จะเป็นตัวการเล่นเบาะทั้งหมดเลยนะครับ Enhancement ตัวเบาะนะครับ ก็คือตรงนี้ สามารถมาลองเล่นได้นะครับ เซตแบบแตะครั้งเดียว3ที่นั่งพรีเมียมตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องก็จะเป็นประมาณนี้ ครับ ตัวกล้องก็จะมีแบบ ปกตินะฮะ ปกติก็จะเลือกมุมมองซ้ายขวาหน้าหลังได้ 4 ทิศทางนะครับ แล้วก็ 3D ก็จะเลือกได้ดูได้รอบคันนะครับ แล้วก็จะมีที่ดุมล้อเขาจะดูเส้นจราจรเวลาจอดรถ เวลาไปเข้าห้างเงี้ยครับ จอดตรงเส้นหรือเปล่าเงี้ย เพราะบางทีมีจุดบอดเยอะ นะครับ มีจอดรถอัตโนมัติด้วยนะครับ ซึ่งต้องใช้กำลังไฟนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไม่ได้เทสให้ดูนะครับ ระบบจอดรถอัตโนมัตินะครับ
อันนี้จะเป็นการตั้งค่าด่วนของตัวรถนะครับ ก็จะเป็นตัว shortcut ทั้งหมดของตัวรถนั่นแหละ มีโหมดในการขับขี่ทั้งสะดวกสบาย ประหยัดสปอร์ต หิมะนะครับ ซึ่งหิมะเนี่ยเอาไว้ขับลุย ขี้โคลนขี้เลน อย่างนี้ได้นะครับ มีระบบการสะเทือนถุงลม สามารถตั้งระดับได้ ตั้งแต่ต่ำมากต่ำมาตรฐานสูงสูงมากนะครับ ตั้งค่ากระจกมองหลัง จอ HUD พวงมาลัย streaming media ได้ ส่วนของการตั้งค่ารถยนต์ ปุ่มบนพวงมาลัยมีตั้งค่าตัว Wireless Charger นะครับ แล้วก็ตั้งค่าปุ่มบนพวงมาลัย ไฟส่องสว่างสามารถตั้งค่าได้ทั้งไฟภายนอกแล้วก็ไฟภายในของตัวรถนะครับ มีไฟส่องสว่างที่ปรับให้เลี้ยวไปตามโค้งได้ด้วยนะครับ การตั้งค่าไฟหน้าปรับอัตโนมัติ AFS ซึ่งจะปรับรูปแบบของไฟหน้าตามอัตโนมัตินะครับ ตามประเภทของถนน ไฟส่องสว่างใกล้เคียงเหมือน Welcome Light นะครับ เวลาเราถือกุญแจแล้วเดินเข้ามาใกล้ ตามฉันกลับบ้านนี่คือตัว Follow Me Home นะครับ สามารถตั้งระดับได้ทั้ง 30 วิ 60 วิ 90 วิ หรือว่าจะปิดก็ได้นะครับ ไฟภายในก็จะเป็น Ambient Light นะครับ ซึ่งสามารถตั้งได้ทั้งโซนผู้โดยสารด้านหน้า แล้วก็โซนผู้โดยสารด้านหลัง มาที่การขับขี่ครับ ก็จะมีระดับการ regen ไฟนะครับ แบบมาตรฐานกับเข้มข้น ถัดลงมาข้างล่างก็จะมีการช่วยเบรกนะครับ สบายมาตรฐานสปอร์ต ตรงนี้ต้องทำตอนสตาร์ทรถนะฮะ แล้วก็มี One Pedal ให้ด้วยนะครับ มีโหมดพลังงานเต็มรูปแบบ โหมดประหยัดพลังงานสูงสุด ESC นะครับ แล้วก็ควบคุมการลงทางลาดชัน สีเทาทั้งหมดนี้คือต้องทำตอนสตาร์ทรถทั้งหมดนะฮะ เบรกจอดก็มีนะ เบรกจอดก็คือออโต้โฮนั่นแหละ แจ้งเตือนการนำพวงมาลัยกลับสู่ศูนย์นะครับ แล้วก็การเบรกที่สบาย การเชื่อมเกียร์นะครับ มาที่ Zeekr AD นะครับ ซึ่งเป็นระบบช่วยขับของคันนี้นะฮะ ซึ่งส่วนนี้เราพูดไปแล้วนะ ก็จะขอข้ามไปเลยแล้วกัน ความปลอดภัยและการบำรุงรักษานะครับ การบำรุงรักษาก็จะมีโหมดกู้ภัย โหมดลิฟต์ ยกรถนะครับ ระยะไมล์แนะนำสำหรับการเข้าเช็ค แล้วก็ ดับเครื่องยนต์นะครับ ส่วนของการจัดการพลังงานนะครับ ก็จะแสดงอายุแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ 68% แล้ว แล้วก็ 462 กิโลเมตรที่จะวิ่งได้นะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดฝาช่องชาร์จตรงนี้นะ แล้วก็มีการตั้งการชาร์จตามเวลานะครับ เพื่อจะชาร์จในช่วง off peak นะครับ จะได้ประหยัดค่าไฟ แล้วก็การเดินทางที่กำหนดเวลานะครับ พอกดเข้าไปก็จะเจอการรักษาอุณหภูมิแบตเตอรี่นะครับ เพื่อให้เหมาะสมก่อนทำการชาร์จ แล้วก็มีความสะดวกสบายในห้องโดยสารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปรับอุณหภูมิในห้องโดยสารล่วงหน้า 15 นาทีก่อนการเดินทางนะครับ แหล่งจ่ายไฟภายนอกนะครับ หรือว่า Vehicle to Load อันนี้ก็จะสามารถเซตขีดจำกัด หรือว่าตัว limit ในการจ่ายไฟออกจากตัวรถได้นะครับ มีทั้งจ่ายไฟไปยังรถยนต์แล้วก็ไปยังอุปกรณ์ด้วย สถิติการเดินทางตรงนี้ก็จะมีบันทึกไว้ให้นะครับ 10 กิโลเมตร 100 กิโลเมตร เราใช้พลังงานไปประมาณเท่าไหร่ ก็จะมีรายละเอียดบอกให้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบดูว่าเราขับรถเปลืองไหม ตรงนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อนะครับ มี Wi-Fi Hotspot Bluetooth 5G Cellular เสียงก็จะเป็นการตั้งค่าประสิทธิภาพของเสียงนะครับ ชดเชยเสียงตามความเร็ว แล้วก็มี Equalizer ให้ปรับเล่นด้วยนะครับ โหมดลำโพงที่ติดพนักพิงศีรษะ ตรงนี้ก็จะมีการใช้รถร่วมกัน การขับขี่แบบดื่มด่ำ เน้นการแบ่งโซนนะครับ อันนี้ก็จะเซตความเป็นส่วนตัวให้แต่ละตำแหน่งที่นั่งได้นะ มี shortcut ตรงนี้ ปิดเสียงทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ การตั้งค่าสำหรับเสียงพูดตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้ช่วยอัจฉริยะสั่งการด้วยเสียงนะครับ เพียงพูดว่า Hi Zeekr นะครับ น้องก็จะเด้งขึ้นมาเลย รูปแบบก็จะมีหยดน้ำน้ำตาลก้อนนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ ซึ่งรออัปเดตนะ นี่ครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ Navigator นะ ทั่วไปก็จะเป็นตัว เกี่ยวกับรถทั้งหมดนะครับ การตั้งค่า ระบบ การอัปเดตตัวซอฟต์แวร์ นโยบายความเป็นส่วนตัว สวิตช์ความเป็นส่วนตัว แล้วก็คืนค่าโรงงานนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวแอปนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Bluetooth โทรศัพท์ Bluetooth กล้องถ่าย แล้วก็การปกป้องเด็ก ตู้เย็นทำความเย็น แกลเลอรี่ แล้วก็แอปต่างๆนะครับ ซึ่ง อยากให้คุณผู้ชมหรือคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่นะครับ มาลองเล่นดูนะครับ มีของให้ลองเล่นเยอะมากๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีคู่มือด้วยนะครับลอง search ลุยน้ำ ไม่เจอนะครับ คู่มือทั้งหมดก็เป็นภาษาไทย ฟอนต์อ่านง่ายนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยก็สามารถอ่านเองได้เลย ทั้งหมดคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับตัวจอนะครับ สีภายนอกจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ ทั้งขาว Crystal White Phantom Black และสีน้ำเงิน Electric Blue เสียดายที่เรามีเวลาอยู่กับเจ้าคันนี้แค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น จึงอาจยังไม่สามารถรีวิวละเอียดถึงขั้นทดลองขับได้ หากคุณผู้ชมมีโอกาสอยากให้เข้าไปชมคันจริง หรือทดลองขับได้ที่ Zeekr ใกล้บ้าน เพื่อประกอบการตัดสินใจอีกทีนะครับ และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Zeekr เชียงใหม่ V Group Cars ที่ให้เราเข้ามาถ่ายทำในวันนี้ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรกับรถคันนี้ เวอร์ไปไหมกับราคาและสเปค ชอบหรือไม่ชอบอย่างไร คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ